สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในเกม PUBG นี่ตัวของเรา จัดไป มาถึงเราก็โดดร่ม ดิ่งพระสุธาร่มแม่งไม่ต้องกลาง โดดลงไปชืบลงบ่อน้ำแร่จะแช่น้ำนม ขั้นตอนแรกก็ต้องเก็บของก่อนนะครับ หาปืนให้ได้ไวที่สุด เอ้า ไอทิศวิ่งแก้ผ้า <laughs> โอเคได้ปืนแล้วครับ โอ้อย่างยาวอย่างยาว โอเคโอเควิ่ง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  เก็บไปเรื่อยๆเอ้ย เดี๋ยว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  นู่นแน่โอ้โหกล้องไม่มีด้วย มั่วไว้ก่อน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 โอเค สับดอกได้ทีละดอกทีละดอกนะครับ โอเคเก็บของโอ้ยโอ้โอ้โอ้ลาก่อย bye bye <laughs> จุ๊บส่งเลย มาอย่างไวตายอย่างเฮ่เอาไปอีกรอบนึงกระโดด จุ๊บอย่างว่องไวนะครับไม่ต้องกางกันแล้วล่ม สเต็ปเดิมครับวิ่งเก็บของจุ๊บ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  ความไวเป็นของปีศาจเก็บกล้องเก็บปืนเก็บกล้องเก็บปืนเฮ้ยพวกไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงดากเลยเอา โอเคโดดชึบออกไป เราสเต็ปนี้เราเล่นเอา <laughs> ไม่รอเพื่อนเลย <laughs> จะกะจะบอกว่าสเต็ปนี้เราเล่นไม่รอเพื่อนมึงเล่นไม่รอกันอีกเอาอึ๊บ ไอ ก็เช่นเคยฟาร์มก่อนแล้วครับเรามันสายฟาร์ม วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องเกี่ยวกับใครทีมเทอมไม่ต้องสนนะครับเล่นคนเดียว <laughs> ไม่เน้นยิงครับเน้นฟาร์ม ไม่เน้นยิงเน้นฟาร์มอย่างเดียวเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่อยากได้ลูกซองโอเค กระเป๋ากระปี้กระเป๋าเก็บของเอาไว้ วิ่งอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย อ่ะแป๊บซี่ซะหน่อย โอเค ของเกลื่อนกลาดไปหมดเลยมา เก็บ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 เฮ้ยยาแก้ปวดยาแก้ปวด ยาแก้ปวดเดี๋ยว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 ขอยาแก้ปวดหน่อย กันโควิดซะหน่อยเด้อึ๊บเอามายาแก้ปวดมาโอเคไป สับต่อไม่รอแล้วจ้า วันนี้เราจะมาเล่น PUBG แบบไม่ต้องรอใครไม่ง้อเพื่อนไม่ง้อฝูงนะครับไม่ง้อทีม โอเคเปิดแมปขึ้นมาดู วิ่งอย่างเดียวครับ ถ้าเราไม่เหนียวไกลก็ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ยินฝีเท้าเราวิ่งนะโอ้ยโอ้โหใครมารักนะจุ๊บๆเปล่านะ <laughs> ข้อความเตือนเพจ เอาละเก็บของเก็บของเฮ้ยกล้องเดี๋ยวนะปึ๊บเปลี่ยน มันต้องส่องให้ถึงดวงดาวนี่อันนี้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บกลับไปดูกล้องหน่อย นะโอเคอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปละไปละสับให้ตีนแตกสับให้ตีนแตกไปละจ้า เราจะตัดภาพไวๆนะครับวันนี้เราจะเล่นวิ่งอย่างเดียว วิ่ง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 ยิงใครไม่ได้ก็ช่างมันแต่ขอให้เราอย่าโดนยิงเพราะเมื่อกี้โอ้โหโดนอย่างไวเดี๋ยวโอ้โห สูไม่มีใครอาบน้ำเลย กะว่าจะมีผู้หญิงอาบน้ำไม่มี ไปละ วิ่งเข้าไว้ไอ้ทิศวิ่งเข้าไว้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บกล่องเฮ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้าเสบียงอาหาร ปลากระป๋องมาม่า หรือว่าปืนกลไปดูสิ แน่ควันโพยพุ่งเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ หวังว่า อย่าได้มี sniper แอบส่องเราตอนนี้นะเฮ้ยเก็บเสร็จแล้วก็วิ่งสิครับสับตีนแตกสับตีนแตกเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่า รู้สึกว่าจะมีปืนกลหนักอยู่ นี่แหละของหนักๆแล้วเราชอบเปลี่ยนมาฮึบมาละอ๋อ ชอบแบกน้ำหนักแบกน้ำหนักวิ่งอย่างเดียวครับ อันนั้นใครเบอร์2ว่าไงเพื่อน โอ้เก็บมาเกือบหมดแล้วเพื่อนโอ้ไม่เหลือไว้ให้กูเลยโอ้จะเหลือไว้ให้มึงทำไม <laughs> ไปมึงไปดูเองเถอะว่าเหลืออะไรมึงชอบอะไรไปหาดูนะไอ้ทิศ ส่วนฉันแล้วก็สับตีนแตกส่วนฉันแล้วก็วิ่งแบกเป้เฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าวไอ้เบอร์2โดนไปแล้วว่าเบอร์2โดนไปแล้วเฮ้ย อย่าได้ถามว่ากูจะช่วยมึงไหม ลำพังตัวกูยังเอาไม่รอด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าช่วยได้กูจะช่วยยิงมาจากทิศไหนเลย เดี๋ยวคว้างระเบิดควันให้โอ้ย ตูม เดี๋ยวเดี๋ยวอีกดอกอีกดอกอีกดอกหนึ่งเอาอีกดอกหนึ่งไปให้มันหลงทิศไป เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ต้องเป็น เอาเพื่อนตายไปแล้ว คว้างไว้ก่อน เอาระเบิดแสงด้วย นี่แน่ เรียบร้อยทั้งหูอื้อทั้งตามัว หูอื้อตามัวเสร็จแล้ว เฮ้ยถอยดีกว่า ถอยดีกว่าถอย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  ลุกขึ้นได้แล้วก็วิ่งละไอ้ทิศ <laughs> เกมนี้กูมาวิ่งอย่างเดียวเนี่ย โอเค ไม่มีใครอยู่เปิดประตูเข้าไป เก็บเก็บ ไม่มีอะไร <laughs> ต้องเก็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวปิดประตูก่อน ไม่มีอะไรแล้ว แค่หลบหลบไว้ก่อนนะครับ โอเคเปิดประตูออกไป วิ่งเข้าชาร์จปืนลั่น <laughs> ปืนลั่นนะครับปืนลั่นเดี๋ยววิ่ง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 มันน่าจะมีการเข้าชาร์จนั่นไงไอ้ แม่ย้อยไอ้แม่ย้อยยิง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 เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเติมเติมเอ้ย เพื่อนเราถอยมันไว้ได้เดี๋ยวเก็บก่อนเฮ้ยเจอข้างหน้าอีกตัวจัดการจัว นี่ <laughs> ท่ามันเยอะจริงๆเลยคนนี้นี่ โอเค ตอนนี้เราได้รวมกลุ่มกันแล้ว คาดว่าถ้าเรารวมกลุ่มกัน เรารวมกลุ่มกันแล้วเราจะเป็นหนึ่ง เดี๋ยวนะ ดื่มน้ำเติมพลัง ไปกันได้เลย เดี๋ยว โอเคแล้วครับณบัดนี้ กินเข้าไปอีกพลาแก้ปวดหัว เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยิงมาจากทางไหน นั่นไง นั่นไง รู้สึกว่าเกมนี้จะรับบทเป็นทหารแพทย์ <laughs> รักษาอย่างเดียว มา ไอ้ทิศจะทายาหม่องให้ โอ้ ไปโดนอะไรมาอะไรหลานชาย ตกต้นไม้หรือยังไง <laughs> เอาไปไปไป เอาระเบิดควันไว้ เอาใครคว้างมาให้ เอาบังตาพังตาไว้ เข้าไปนั่ง โอ้สดชื่น อันนี้มันควันอะไร <laughs> เห็นควันไม่ได้วิ่งเข้าหา <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้อยู่บนยอดเนินดอยปุย ขึ้นมาหาทิศทางลมส่องสโคปดูเฮ้ยไม่มีใครเลยตอนนี้ก็เหลือจำนวนผู้เล่นอยู่ที่6เราจัดการไปได้แค่1นะครับ วิ่งอย่างเดียว เราถือโอกาสนะครับ วิ่งเป็นตัวล่อให้เพื่อนยิง วิ่งไว้ วิ่งไว้ วิ่งเป็นตัวล่อ พอมันยิงมาเพื่อนเราจะได้รู้นะครับ ว่ายิงมาจากทางไหน เดี๋ยว เฮ้ย เหนื่อย โอเค วิ่งอย่างเดียว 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 เดี๋ยวก็จะมีการยิงกันเกิดขึ้นละนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอเค ดูก่อนนะ เรายังอยู่ในวง วิ่ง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  ถึงเนินแล้ว อึ๊บ โอ้โห เป็นไงล่ะ เพื่อนเราชนะแล้วเป็นไง นี่ อย่างเท่ไม่ได้ทำหาอะไรเลย MVP โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าจะมาเล่นแบบนี้ให้ดู แต่รับรองว่าในคลิปต่อๆไปจะเล่นให้เก่งขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย